สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มาชิงเหรียญในเซิร์ฟข้างนะ เซิร์ฟที่แล้ว อี พี สาม ผมก็ไม่ได้ลงนะ มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ มันก็ล้างเซิร์ฟแบบไม่มีคนไง มันไม่สนุกผมก็เลยไม่ได้ลง รอบนี้ผมก็เลยมาชิงเหรียญไง ชิงนัวๆนะ เพิ่งตื่นด้วย เสียงผมก็จะแปลกๆนิดนึง พอตื่นมาน้องมันก็บอกว่า airdrop ตกไง รีบมาเลย กี้ก็มีรถจิ๊บอยู่แถวด้านซ้ายผมนะ ผมเข้าแอร์ก่อนดีกว่า อันนี้ผมก็ซื้อจอมาใหม่นะ ผมไม่น่าจะยิงโดนเท่าไหร่นะ ผมเอาไปเล่นมาละ มันใหญ่เกิน ตั้ง สองเค อะ แล้วผมเล่น Full เอช ดี มาตลอดเลยไง ยิงไม่ค่อยโดนเลย อุ้ยไม่มีน้ำมัน เฮ้ย นี่ไงน้ำมัน เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อน โอ้ย มาแล้ว เซิร์ฟนี้คนก็เยอะอยู่นะ เพิ่งมีรถจิ๊บกันเองไง เอ้า จบแล้วไม่ได้ตั้งปุ่มขับรถมา ไปครับ เดี๋ยวผมขอตั้งปุ่มขับรถแป๊บนึง ไม่ไหวว่าตั้งไม่เสร็จเลยมันมาแล้ว ไปครับ เดี๋ยวตั้งค่าต่อ ตั้งยังไม่เสร็จเลย เย้ยมาละ เอาตั้งผิดปุ่มเหรอ มาผมตั้งเสร็จละ มาไอ้หนุ่ม ไปดึงน้ำมันมันกวาง เฮ้ยผมไม่ได้เก็บเซตเลยนี่ว่า เก็บเซตก่อน airdrop ก็ไม่รู้อีกกี่นาทีนะ ต้องไปเก็บเซตก่อนว่ะ ไป ศึกรถครับศึกรถสี่นาที นี่ไง ไอ้เชย โอ้โหเรียบร้อยเลยของเยอะจัด โอ้โหเปกัสซัส โอ้โหกวาง ชื่อไม่ได้สักแอร์เลย มาได้ตัวหนึ่ง โอ้ยคันจมูกเลยเวลานี้เนี่ย ไปผัดยาก่อน แม่งเพกาซัสมาว่ะ เรียบร้อยเลยแต่อย่างดีนะที่ผมได้แบบไอตัวที่มันยิงผมไง ของน่าจะอยู่ตรงนี้ มาละ ไปดิ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โห นี่ไงของผม เฮ้ย ตายปะ ไม่ตายว่ะ ล่วง เฮ้ยไม่เก็บของมาแล้วเหรอ เอ้าทำไมมีแค่นี้ เอาเรียบร้อยเลย ไปครับกลับบ้านน่ากลัว เดี๋ยวผมไปหาวิ่งห้องดีกว่า ตอนนี้เราก็ยังไม่มีปืนหนักใช้ไง มีแค่มินินะ เพกาซัสก็เอาเรื่องอยู่ ผมว่าต้องหาของทำหุ่นละอย่างนี้ ไม่งั้นไม่น่าตามเหรียญทัน เอาว่ะทุกคน ตอนนี้ก็ เหมือนจะมีคนอยู่หน้าผม ในถ้ำหนึ่ง นอกถ้ำหนึ่ง ไปบ้าง อีกตัวไปไหนวะ ข้างนอกครับ ผมต้องรอกิ้งผมว่าเชี่ยตายปะเนี่ย โอ้โห เล็งหัวไม่โดนเลย เฮ้ย กลเบาอ่ะ เอาว่ะ บัตรเกือบครบเลย ไป ไปดูอีกศพกัน แล้วเหมือนผมจะได้รถวิ่งห้องฟรี โอ้โห ของเต็ม ไปครับ เดี๋ยวผมว่าไปหาวิ่งห้องแทนเขาดีกว่า เขาก็เอารถมาให้ผมถึงหน้าบ้านเลยไง สุดจัด เฮ้ย เอ เค ว่ะ เอาว่ะทุกคน เอ เค เฮ้ย บ้อง เจ้าเซิร์ฟของจริง ไอ้เหี้ย <laughs> เจ้าเซิร์ฟของจริง แบบนี้ต้องไปต่อไม่ยอม บ้านผมก็อยู่ข้างๆบ้านเขาไง เข้าทางไหนวะเนี่ย ผมต้องทำบล็อกเยอะๆว่ะ เพื่อจะเอาของแอบไง มาแล้วหนึ่ง อะไรวะ โอ้โหเดี๋ยวนี้แม่งยิงถังยิงคนก็ได้ quest อ่ะดีนะผมไม่ตาย ไอ้ปืนหนักไม่เห็นผมละ โอ้โหเกาะ มันไม่เก็บเกาะกระดูกแสดงว่าน่าจะเกาะเหล็กแบบเต็มตู้แล้วว่ะ โอ้โหไม่มีของ เฮ้ยมาแล้ว ไอ้ยุ้ยติดโอ้โห ลงว่ะ สวย สวย เฮ้ย ฐานอุ้ยดินปืนเต็ม เร็วเร็วอย่าล้นอย่าล้นรีบใจเย็น เอเคหนึ่งกระบอก เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ โอ้โหเกือบได้ เอ เค อีกหนึ่งกระบอกครับทุกคน ผมต้องใจเย็นกว่านี้ว่ะ ยิงฟาร์มาสกันเลย ไปผมไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะ แล้วเราได้บ้องมา ได้แค่ใครออนบ้างวะเนี่ย โอ้โห สักคน ได้ไปขีดละ ไปของว่างแล้วไปนะเจ้า เฮ้ย ทิ้ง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  เฮ้ยผมต้องเอาบ้องเคลียร์ว่ะ นี่ไง เฮ้ยเข้าพัน สวย เฮ้ย ตกใจหมด เดี๋ยวผมแยกปืนไปแล้วตรงเตียงผมดีกว่า จะได้แบบเติมทันไง เฮ้ย สวยสวยสวย จัดเซตก่อนอย่าเพิ่ง เอ้า มันเก็บหมดแล้ว โอ้โห ชิบหายละ ผมจะต้องโผล่ให้มันยิงว่ะ เฮ้ยมันชุบกันผมถอยได้ สวยเลย ทำไงต่อวะเนี่ย เฮ้ยกอเหล็ก โอ้ผมถอยไม่ได้เลยว่า เขาเติมไม่พักเลยอ่ะ ถ้าผมถอยผมก็จะเสียของนะตรงนี้ไปไง แล้วเดี๋ยวขอเวลาทักแชทหาน้องๆก่อนนะ ผมขอแท็กก่อน เฮ้ย มาตอนไหนวะ โอ้โหผงหายว่ามันเก็บไปแล้วแน่เลย อุ้ยได้เวลาขน เร็ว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  เร็วลูกซอง โอ้โหติดบล็อก โอ้โหหมามา เฮ้ยมันยิงกันยิงกัน โอ้โหแม่งดึงของออกจากกล่องผมว่า ไปตอนนี้กำลังเสิร์ฟผมก็มาแล้วเดี๋ยวผมเข้าดิสไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยผมจะได้ เอ เค อีกอันหนึ่งนะนี่ ถ้าผมเก็บไอ้นี่ได้ผมจะได้ เอ เค ว่ะ ไปไปไป เอ เค มันออกมานอกบ้านนะตะกี้ สวย
โอ้
เร็วเร็วเร็วไอเน่ได้ยินปะเนี่ย ได้เปิดไมค์ปะ
ว่าว่าว่า
รีบมาช่วยหน่อย
ไหนปืนอ่ะ
ตามมาบ้านพี่ประยุทธ์ปืนตรงกูเต็มเลย
บ้านใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
เกิดทำปงทำบ้านในเหี้ย
รีบหน่อย
ไป
คนไทยเหมือนจะมาเสือกว่ะ แต่แม่งโดนเก็บไปแล้ว ขับรถมาอย่างเท่เลย แม่งมาจอดหน้าบ้านเขาให้เขายิงฟรี เฮ้ย มันเริ่มตามพักพวกมาละ ใหญ่
แหมเดี๋ยวไปช่วยเอาดิ
เฮ้ย กูเข้ามาข้างในได้เฮีย
ใช่ไหมรหัสถูกอ่ะ
กูเข้ามาข้างใน <laughs> หากูใหญ่ หากูใหญ่ ลองใส่ดิ ถูกปะเฮ้ย ไอ้นี่วิ่งกลับนี่หว่า อ๋อ มัน มันไม่ได้บอกรหัสบ้าน มันบอกพิกัดบ้าน เนทรีบเก็บรีบมา
เมื่อวานน่ะเจอตัวอะไรไม่รู้ พอตันอ่ะ
เฮ้ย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 กูเปิดกูไปไม่ทันเลยห่ำเอ้ย กูไม่มีกิ้ง กูรับรับล่อๆอยู่หน้าบ้านมันเนี่ย อุ้ยยือมันไม่เปิด มันปิดทำไมวะ โอ้ยปิดดิปิดดิ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ปิดวะดีกูเอาปืนหนักเก็บหมดละ
เจอกูหน่อยไหม ทีนี้ต้องเจอกูหน่อยไหม
ไอ้เหี้ยเน่เน่เน่ตรงนี้ตรงนี้เน่ มึงไม่ยิงอ่ะมึงทำอะไรมึงเนี่ย โอ้ยเน่เอ้ย
แตกหมด
โอ้ยสัตว์มองทางนู้น ไปหามึงละหนึ่ง ว้าว
ทางไหนหากูอะ เจ๊ ตาย หากูจริงว่ะหนึ่งตัว
เฮ้ยไอเค
อุ้ยกูล้ม
ชุบตัวเองได้ปะมีชุบมือไหม
ไม่มีมันมาหากูแล้ว
<laughs>
<laughs>
กูไปไม่ได้เฮีย
เกมอะ ป้อมไอเคนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้ ของไว้ตัวกำลังจะวิ่งกลับ
เอ้ยไปได้วะ
กลับไป
เฮ้ยมีเอเคปะเนี่ยตรงนี้
ตัวปิวอ่ะ
ไปครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ของมาพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวผมว่าไปวิ่งห้องเอาเซตอีกสักหน่อยเราก็จะพร้อมชิงแล้วไง อีกไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะชิงละคลิปชิงผมจะเป็นคลิปหน้านะทุกคนเพราะคลิปนี้มันก็ยาวแล้วไงคลิปนี้เราก็มาปั๊มเซตจากเจ้าเซิร์ฟนะบอกได้เลยครับว่าคลิปหน้านัวมากนะทั้ง raid ทั้งชิงไงพวกนั้นก็พรตันทั้ง clan ด้วยที่เราจะเจอคลิปหน้า ยังไงก็ฝากติดตามชม อี พี สองด้วยครับ ไปละ